ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับบ่าย 3บ่าย 4ครับ ตรงนี้ ครับปล่อยงัวกินหญ้าครับเทิงควายครับ ควายอยู่ถนนครับ แดดไหม้แป๊ดเลยขนาดบ่าย 3บ่าย 4แล้วครับ ฮ้อนคักมื้อนี้เพราะว่า40กว่าองศาแล้วครับนี่ครับแม่ลูกครับพี่น้อง งามๆครับ ลูกผู้ คู่หนึ่งแม่คู่หนึ่งครับนี่ ลูกแข้งขาลำปึ๊กครับ KF31 ครับพี่น้องเด้อ ได้เครื่องดำเครื่องบดอนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้อง แม่ ความสูง135บวกลบครับได้สดได้ครับลูกแรกได้ครับพี่น้อง เปิดราคาไว้ 14,900นี่เอาลดราคาครับขาย ครับพี่น้อง นี่ลูกแม่ต้นหนานะครับแม่3 เดือน เล่าดีครับ มือเรื่องลำแตนรางย้อนโอนต้นได้ดี ครับนี่ ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติด้วยพี่น้องนะ ส่วนแม่ลูกแม่นี่เปิดราคาไว้ 16,500ครับนี่งามๆครับลูกตัวที่สองครับ แม่เขาบีเลยครับ เครื่องดำเครื่องบดครับ เขาบีความสูง132บวกลบอยู่หรอกครับ แม่ลูกแม่ นี่รับประกันแข้งขาขาบ่ทกบ่ถอนครับเดือนหนึ่งครับพี่น้อง รับประกันให้พี่น้องสบายใจหนาเลี้ยงครับว่าสำนี่เลี้ยงง่ายครับเพิ่งลูกเราให้ลูกดีครับ หนังหยูดปูดครับ คือเรื่องลำใจยางย้อนโอนตรวจมันจะถือแดดจนแดงจนแสบตาครับพี่น้องมึงนะ แดงใหม่เลยครับพี่น้อง โอ้ย ผมว่าเป็นตะเลียงครับตัวนี่แหม่มึงมันให้ลูกดีครับพี่น้องมึง เต้านมดีดี เต้านมซีบ่มีติงเลยครับ 16,500ครับเอาด่วนๆเลยครับ หรือสิเหมาเบิดเลยก็ได้สองโคมนี่ 31,500นะครับพี่น้องเด้อ หอดคอกหอดบ้านเลยครับนี่ แม่นี่มันก็สดดีแล้วครับนี่แม่ลูกแรกก็ กินหญ้าดีดีพี่น้อง ปล่อยเลยดีนี่ครับ สำบายหัวคอกแล้วกัน นี่ลูก มันให้น้ำนมลูกมันดีเพราะลูกมันแย่ครับ เต้านมนี่ดีนมจางนี่ดีนมแดงปิดครับ แล้วมันสิใหญ่ไปหนาดิครับเดี๋ยวมันบ่ได้อยู่ส่ำนี้ดิของก็ลูกแรก ลูกสองลูกสามไปนี่โอ้ยใหญ่140บวกเลยเพราะว่างัวแม่นี่ครับเบิ่งการกินหญ้า เราปวดๆเลยพี่น้องเลย เอาไปเลี้ยงครับผู้ใดมีหยาหลายมันเป็นตัวไม้ครับ นี่ ลูกเหียนนมแหนนมไปซื้อ ครับ เบิ่งเลยครับเบิ่งลูกได้หรอครับ ได้ 4-5 เดือน ขาลำปึ๊กเลยครับ โอ้ดีเคียงดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลย โอ้ย เป็นตะเลี้ยงครับพี่น้องเอาไปเบิดเลิศครับมันเป็นงัวคอกเดียวกัน พี่น้องกันครับ เหมาบดนี่สี่ตัวกะ 31,500ครับบ่ได้หยังดอกกันบวกคนตรงไกลๆก็ได้ หมุนเวียนเปลี่ยนไปแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงครับนี่ ใช่ครับ ผมว่าได้นะขามันใหญ่กับพี่น้อง ลูกเค31ลูกพอหลอดได้ครับนี่ถ้าลูกหลอดบ่เลยก็จะใส่หลอดบัดคอกนี่ครับนี่ เบิ่งเลยครับขาปึ๊กครับ เป็นพอพันธุ์ได้ครับพี่น้อง หนารอการกินยาเลยครับ รอ หูดำหำดำเด้อครับได้เครื่องดำเด้อครับได้เครื่องดำเครื่องบด ว่าขามันใหญ่ดี มันบั้นท้ายแล้วครับท้ายเต็มผู้เลยนี่ขนาดม้วนน้อยๆครับ 4-5 เดือน <laughs> ติดแดด แดงใจไว้แดงจนแสบตาเลยพี่น้องมึงเลย ปวด แหม เอาสำนีจะเอาสำได้พี่น้อง ถึกเถื่องเงี้ย 14,900ครับเอา นั่นละ อีเอาอีเขาบี้กับลูกสาวนั่นก็16,500อันนั้นได้ลูกตัวแม่ครับ แล้วแต่มัก ด่วนๆเลยผมทายไว้ แต่มีผู้โทรมาหลายดอกครับ ว่านก็เลย มันไก่เนี่ยถ้าผมไม่อยากแล่นไก่มันฮ้อนตะโคด รถก็บ่ไหวเลยยางรถ บ่ทันได้เปลี่ยนใหม่ซ้ำบักพร้าวนี่ยางหนาก็เลยอันตรายครับ เอาสิไปแล่นตะพื้ตะพื้บ่ได้หรอกครับ เสี่ยงอันตรายครับ พอไปได้มาได้ยังสิไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งรถครับ ได้ใส่แว่นตาถ่ายบ่ดีครับ มันแสบตามันแดงครับปวด นั่นล่ะ นี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งคัก พิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจ เพราะว่าพ่อเลี้ยงพ่อเจ็บอยู่ละ สำบายอยู่ดิผมเนาะปล่อยไว้เดินผมดิ พอได้เลี้ยมอยู่นี่สูบน้ำใส่นี่ยาครับ ก็ถือว่าบ่เปียงนะก็เป็นตัวหนึ่งหาหม่องออกหม่องไปล่ะ ครับพี่น้องเอ้า สิบ่หลายนาทีดอกครับ เหมาเบิดเลยนี่ก็สี่ตัวนี่สองคู่นี่ก็31,500ครับ เรียกเอากันเงิน ว่าหลายก็เอาคู่เดียวครับพี่น้องเอา ครับผมฮ้อนแดด แดดใหม่ๆอย่างนี้ดอกครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับพี่น้องเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ